จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยงผสมชา Nissan X-Trail B Exclusive
คุณเฉิง ท่านนายพลนิชิโนะอยากเจอตัวคุณ
ลูกพี่ฮะ วันนี้เนี่ย ผมจะพาลูกพี่มาเลี้ยงข้าวฮะ
<laughs>
แต่ก่อนที่ลูกพี่จะได้กินข้าวฟรีของผม
อืม
ผมพิสูจน์ก่อนว่าลูกพี่เนี่ยใช่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้จริงหรือเปล่า
<laughs> เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ในคุณสมบัติเนี่ยบอกเลยว่าพิสูจน์ไม่ยากมาส่วนตัวนะ ดูตาประทับเซี่ยงไฮ้ของข้ากัน
ฮะ
นะ
ว้าว
เป็นไง
เชื่อแล้ว
เห็นแต่หัวเข็มขัดยังมาบอกว่าโอ้โหจะบ้าเหรอข้ามีข้อพิสูจน์คนที่เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ตัวจริงต้องแข็งต้องแน่นต้องกรอบ แข็งไหมเรา
แข็ง
แน่นไหม
แน่น
โอ้โห กรอบไหม
เหนียว
<laughs> นี่ไงเจ้าถึงยังเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไม่ได้แต่ข้านี่แหละเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ถ้าไม่เชื่อข้าขอพิสูจน์ ด้วยการโชว์ของแข็งแน่นและกรอบของข้า <laughs> และข้าคือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ <laughs> ว้าย
กลับไปเล่นที่บ้านไป
ฮะ
เอาเซี่ยงไฮ้ไปกินด้วย
เฮ้ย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 
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะก็เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่เหรอไม่ต้องกินแล้วข้าวกินเซี่ยงไฮ้ก็พอแล้ว
ตลกเฉยๆ
อันนี้ทำรายการอาหารไม่เล่นตลก
ตลก อยากให้มีความสุข
อยากให้มีความสุข
แล้วมีความสุขไหม
ไม่อ่ะแบ่งมาเลยสองอัน
ไหนจะพาไปกินข้าวไม่ใช่เหรออย่าเพิ่งกินขนมเดี๋ยวได้อิ่ม
อ่ะ
เออ
อันนี้คือปูไข่ดองยำนะคะ ซึ่งคนที่ชอบทานอาหารแซ่บๆเนี่ยจานนี้ ได้เลย
ใช่ครับเล่นเล่นขนพริกมาทั้งสวนขนาดนี้
พี่แจ็คไม่กินแน่ๆ
สัมผัสประสบการณ์ ดี แท็ก สี่จี ที่กรุงเทพและกว่า สี่สิบ จังหวัดทั่วไทย
<laughs> ข้าคือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อืม ยังไม่เลิกอีกเมื่อกี้ยังปัญญาอ่อนไม่พอพี่แจ๊ค
มันติดอ่ะพี่ดูแลอิน
นี่อยากรู้ไหมว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้จริงๆเป็นยังไงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้จริงๆเขาไม่ได้อ้วนแบบนี้หรอก
โอ้โห
จะเล่าให้ฟัง
ขอบใจมากแม่ยอดขมองอิ่มอุตส่าห์ชมพี่ว่าอ้วนเหรอฮะ
จะเล่าให้ฟังน้องจะเล่าให้ฟังพี่แจ๊คคือเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่แจ๊ครู้จักโจหวนฟ้าไหม
ฮะ อ้าว รู้จักดิ
เขาเป็นพระเอกนำเรื่องนี้นะรู้หรือยัง
รู้
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าพระเอกเนี่ยเขาเป็นแบบว่าคนหั่นคนฝานผลไม้ธรรมดาธรรมดาเลยในร้านผลไม้
คุณโจหวนฟ้าอะ
ใช่แล้วเสร็จปุ๊บมาจับพลัดจับผลูเขาดันโดนใส่ร้าย
เนาะ
ใช่เป็นคนฆ่าเจ้าของร้านแล้วก็เป็นชู้กับเมียเจ้าของร้านด้วยโดนใส่ร้าย
แต่จริงๆเขา
ไม่ได้ทำ น่าสงสารไหมล่ะเขาก็เลยโดนจับเข้าคุกแต่ตอนเขาเข้าคุกเนี่ยนะเขาไปเจอนายพลคนนึงที่เป็นพลทหารดันคุยกันถูกคอไงเหมือนเราสองคนนี่แหละ
อ่า
พลทหารเขาก็เลยช่วยให้โจรฟ้าเนี่ยได้ออกมาข้างนอก
อ่า
พอออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็เลยไปหาแฟนเขาแล้วก็แยกย้ายกันไปคนละเมือง
อืม อืม
แล้วทีนี้เนี่ยนะเขาก็เลยพยายามผลักดันตัวเองเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแบบว่าผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเป็นอันธพาลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงตอนที่เขาอ่ะไปเจอเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้จริงๆพอไปถึงเจอเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้จริงๆนะเขาก็พยายามทำทุกอย่างผลักดันเพื่อที่จะได้เป็นลูกสมุนของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้จนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้โดนจับตัวไปเขาก็เลยไปช่วยพอเขาไปช่วยเนี่ยนะเขาเลยเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ยังไม่จบมันมีตอนหนึ่งที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาทำสงครามทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยจับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กับเมียเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไปอีก พระเอกก็เลยยอมไม่ได้ก็เลยพยายามที่จะช่วยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ยออกมาให้อย่างปลอดภัยแต่เผอิญว่าเรื่องมันเศร้ามากค่ะพี่แจ๊คทหารญี่ปุ่นมีมากกว่าสุดท้ายทุกคนตาย
พระเอกไม่ได้เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เหรอ
คือพระเอกก็เหมือนจะเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แล้วแหละเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ตัวจริงอ่ะเขาแก่แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไงทุกอย่างที่พระเอกทำคือพระเอกเป็นคนจัดการแล้วก็เป็นคนชักใยทุกๆอย่าง
ไม่อยากตายอ่ะถ้าตายแล้วอดกิน
ไม่ตายหรอก เออไม่ตายหรอกเดี๋ยวกลับไปกินเซี่ยงไฮ้บนรถ
เออ เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยถ้าเกิดพี่ไม่ได้เป็นเจ้าพ่อแล้วแต่พี่ขอกินแบบเจ้าพ่อได้ไหม จัดใหญ่ๆแน่นๆเอาแบบสั่งมาให้มันชิดขอบโต๊ะเลยชิดขอบโต๊ะเลยเยอะๆ
ได้ ขอถูกคนเลยพี่แจ๊คเดี๋ยวชาจัดให้
เจ็ด
วันนี้พี่แจ๊คอยากกินนะสั่งเลยชาเลี้ยงเอง
เจ็ด เจ็ด เยอะทั้งคนเยอะทั้งของ
ใช
โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยสมชื่อเหลาๆจริงๆ
่
ขอบคุณค่ะ
แอบสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
เดี๋ยวแนะนำ
ะ
ค่ะ
ตัวคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
เออพอดีเป็นลูกเจ้าของร้านนะคะ คนที่ห้า
นี่ พอดีเป็นลูกเจ้าของร้านคือไงก็แล้วแต่
คนที่ห้า
ยังไงก็แล้วแต่ตกทอดถึงเราแน่นอนนี่
มีน้องหลายคนเหมือนกัน
อาณา
น้องหลายคนอ๋อ
อาณาเป็นคนที่ห้า
เป็นคนที่ห้า
ใช่ค่ะ
จากทั้งหมด
ทั้งหมดหกคนค่ะ
หกคนแล้วพี่ใหญ่ๆไปไหนอ่ะ
ก็อยู่แถวเนี้ยค่ะ ช่วยช่วยกัน
คอยดูกันอยู่แต่ว่าร้านนี้ก็ตรงสี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยกันบริหารเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราเหล่านี่กี่ปีแล้วฮะ
สามสิบสี่ปีค่ะ
ทำไมถึงได้เป็นร้านอาหารจีน
เออพอดีคุณอากงอะค่ะ เออเป็นเอ่อทำอาหารจีนมาก่อนค่ะแล้วก็คุณแม่ชอบทำอาหารจีน
อืม
ก็เลยเป็นร้านอาหารจีนค่ะ
เหรอฮะ
ใช่
ตอนเปิดเริ่มแรกไซส์ไหนฮะ
ก็เป็นห้องเดียวเลยค่ะตั้งแต่ห้องเดียวใช่
เป็นห้องเดียวก่อน อ๋อ
แล้วเริ่มขยายมาเรื่อยๆ
แต่ว่าวันนี้เหลาเหลาเองนะฮะพิสูจน์ความอร่อยในวงการอาหารมาสามสิบสี่ปีพร้อมกับสั่งสมประสบการณ์มาอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละแต่วันนี้ที่คัดมา มีอะไรบ้างครับอยากแนะนำ
อันนี้คือปูไข่ดองยำนะคะ ซึ่งคนที่ชอบทานอาหารแซ่บๆเนี่ยจานเนี้ยได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
เล่นเล่นขนพริกมาทั้งสวนขนาดนี้
พี่แจ็คได้กินแน่ๆอันนี้พี่แจ็ค
ครับผมเรียกว่าลิ้นสั่น สถานอย่างนี้เลย หลักๆที่ลูกค้ามากินเป็นซีฟู้ดหรือว่าเป็นทั่วไป
ส่วนมากเป็นสองอย่างเลยค่ะ บางคนบางคนลูกค้าอยากทานกับอาหารข้าวต้ม ก็จะมียำบะเต็งไข่แดงเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าเป็นเป็ดไส้เลือดพะโล้เนี่ยอาหารทานกับข้าวต้มได้เลย
เป็ดไส้เลือดพะโล้เพราะว่ามีขาหมูด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ มีขาหมูอยู่ตรงกลางด้วยค่ะ
อ๋อ นอกจากนั้นแล้วยังมีเมนูปลา
ก็อันนี้คือปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่ามันจะเป็นน้ำปลาหวาน
ครับ
ซึ่งอร่อยมากทอดกรอบๆทานกับข้าวสวย
แล้วนี่ไฮไลท์เลยจุ้งอบวุ้นเส้น
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้เราใช้กุ้งลายเสือสดๆเลยค่ะ มาอบ
เอาล่ะเอาล่ะแนะนำกันมาขนาดนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนื่องจาก ยุ่งมาก คุณผู้ชมเสียงที่คุณได้ยินอยู่นี่คือเสียงของคนทั้งร้านที่ตะโกนแข่งกันคุยกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอบคุณก่อนเลยดีกว่างั้นพี่ขอมอบประกาศนียบัตรการตีความอร่อยก่อน
รอบข้างโดยจริง ได้เลย
แต่ก่อนจะมอบ บอกพิกัดร้านนิดนึง
ได้ค่ะ ถ้าเกิดนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มานะคะ อยู่ตรง บี ที เอส อารีค่ะ ลงมาแล้วก็เดินตรงมาทางสะพานควายค่ะ ประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้ว ร้านอยู่ตรงข้ามแบงก์กสิกรไทยสำนักพหลโยธินค่ะ เปิด สี่โมงเย็นถึงตีสี่ค่ะ
โอ้
ข้าวต้มโต้รุ่งเลยค่ะ
อ่าสี่โมงเย็นถึงตีสี่นี่ครับผมมอบไปเลย นี่ ยืนยันการันตีความอร่อยครับแจ็คไรเดอร์นี่มาถึงแล้วพร้อมครัวตัวเอ็มนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตรงนี้เกมมอบไปเลยครับ เอาละฝากถือไว้นิดนึงครับผมนะฮะและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากติดตามรายการของเราแบบย้อนหลังนะครับรวมถึงภาพบรรยากาศนะฮะอาหารอร่อยอร่อยเมนูหน้าตาน่าทานต้องติดตามครับทางแฟนเพจของเรา M Kitchen Thailand นั่นเองครับวันนี้หมดเวลาครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
<laughs> สุดพี่ วันนี้เนี่ย
ข้าไม่ใช่ศิษย์พี่ข้าเป็นลูกพี่
โอเค อาหารระดับเจ้าพ่อ
อืม
<laughs> มากับใคร
ครับผมครับพี่ครับผมครับพี่ครับจิ้มได้เลย
มา จริงๆดิฉันเป็นคนชอบกินปลามากตั้งแต่เด็กๆใช่เพราะว่าพ่อเคยบอกว่ากินปลาเยอะๆแล้วจะได้เป็นนางเงือก
เอาเหรอ และเนี่ยสดมากนะอย่าไปมีปัญหานะกล้ามใหญ่ด้วย เออกล้ามเขาใหญ่ด้วย